ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุสาครเมืองสอนครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแฝก โนนสำราญ ตำบลสามเมือง อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา วิสาหกิจ ชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแฝกโนนสำราญครับ ก่อตั้ง ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ กันถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงจะได้มาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจ ชุมชน แล้วการจดวิสาหกิจชุมชนเรามาจดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันครับ เรามีสมาชิก ริเริ่มการก่อตั้งกลุ่ม ห้าสิบ ราย
โรงสีข้าวชุมชนบ้านแฝกโนนสำราญนะครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในโครงการ เอส เอ็ม แอล ร่วมกันทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ปัจจุบันมีไว้เพื่อบริการเกษตรกรด้วยการรับสีข้าวฟรี โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟ ส่วนสิ่งที่ศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยได้จากการสีข้าวบริการเกษตรกรก็คือแกลบ รำ ปลายข้าวนะครับ ในส่วนนี้สามารถนำไปจำหน่ายได้ เงินส่วนที่ได้มาก็จะนำมาเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ตลอดจน นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักไว้สำหรับเตรียมดินก่อนฤดูกาลทำนาได้อีกด้วยนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกร ปุ๋ยหมักที่ได้มาเนี่ยเราก็จะเตรียมไว้ใช้สำหรับแปลงรวมนะครับ แปลงรวมมีจำนวนทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ ศูนย์ข้าวชุมชนก็ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการตำบลสามเมือง ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทั้ง สิบ หมู่บ้านนะครับ ร่วมกันดูแลในส่วนนี้ ถ้าได้ผลผลิตมาเนี่ยเราก็จะนำไปบริจาคผู้ยากไร้ในพื้นที่นะครับ หรือผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า ที่ต้องกักตัวต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแฝกโนนสำราญนะคะ พูดถึงว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ การสุ่มตัวอย่างมาตรวจพันธุ์ปนค่ะ เราจะใช้เหลาสเตนเลสนี่นะคะ ไปสุ่มตัวอย่างกับสมาชิกที่ว่าทำเมล็ดข้าวพันธุ์ แล้วเรายังไม่รู้ว่าความชื้นหรือขยะหรืออะไรมีมากเท่าไหร่ แล้วก็เราจะมาคัดดูก่อน ก็จะเอาเหลานี้ไปแทงมาคนละเจ้าคนละหนึ่งกิโลตัวอย่างละหนึ่งกิโลนะคะ พอได้มาแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งจากหนึ่งกิโล จากหนึ่งกิโลก็จะแบ่งครึ่งให้ได้สองส่วน แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ว่าครึ่งกิโลนั้นจะเอาไปสีดูข้าวแดงข้าวพันธุ์ปนที่เป็นข้าวแดงนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็จะมาคนๆใส่กัน แล้วก็จะมาเพาะดูความงอกค่ะว่าจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็จะวัดความชื้นค่ะ ถ้าใครที่มีความชื้นเกินเราก็ไม่เอานะคะ ต้องให้เขาตากอีกครั้ง ที่การวัดความชื้นนะคะ จะเอาเต็มนี้แล้วก็ เทค่ะ เทลงเครื่องวัดความชื้นนะคะ ว่าความชื้นเนี่ยจะต้องไม่เกิน สิบสองถึงสิบสาม นะคะ เอออันนี้ สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ดจุดสอง อันนี้ผ่านนะคะ อันนี้ผ่านค่ะ เจ้านี้ผ่าน แล้วเสร็จจากตรงนี้แล้วอีกครึ่งกิโลนี้ เก็บไปสีดูเม็ดแดงนะคะ แล้วอยู่ที่ตรงนี้ก็จะได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะไปเขี่ยค่ะ ให้แม่วันเพ็ญไปเขี่ยอยู่ นะคะ นี่การเขี่ยเมล็ดพันธุ์นี้เขี่ยหาข้าวเหนียวนะคะ เขี่ยหาข้าวเหนียวว่า จะมีกี่ยังไงยังไงนะคะ แล้ว
ถ้าเจอ
จ้ะ
พันธุ์ปนเมล็ดปนพันธุ์ปนก็จะเกลี่ยลงนะคะ เกลี่ย
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับแม่
ขั้นตอนการว่าจะเพาะในร้อยเมล็ดค่ะ ร้อยเมล็ดมันจะงอกกี่เมล็ดนะคะ ก็ เราจะสุ่มตัวอย่างว่าประมาณนี้นะคะ จะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ บางบางเม็ดก็งอก บางเม็ดก็ไม่งอก แต่ส่วนมากจะงอกถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้าวบ้านแฝกงอกถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ชุ่มนะคะ ไม่ทำเปียกเกินไป ตัดทิชชู่ ชั้นนั้นพอดีแล้ว ชั้นนี้ก็ พ่นน้ำอีกนิดนึงนะคะ พอชุ่มแล้วก็พันเหมือนโรตีเลยค่ะ พันเหมือนโรตีเลย อีกเจ็ดวันแล้วก็จะมาดูว่างอกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ทึบแสงค่ะ ไม่ให้แสงเข้านะคะ เก็บใส่กล่องปิดฝาอย่างดีค่ะ หลังจากที่เราไปสุ่มตัวอย่างมาแล้วคนละหนึ่งกิโลใช่ไหมคะ เราก็มาแบ่งครึ่ง อีกครึ่งกิโลนี้ก็จะมาสีดูข้าวพันธุ์ปนที่เป็นเมล็ดแดงนะคะ มาเพื่อที่จะตรวจหาพันธุ์ปนเป็นข้าวเมล็ดแดงนะคะ คือไม่มีค่ะ ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวเลยค่ะ ถือว่าเป็นข้าวพันธุ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็จำหน่ายให้กับ ลูกค้าได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสำหรับตรงนี้นะครับเป็น ตรงที่เรารับคัดเมล็ดพันธุ์นะครับโดยเราจะรับคัดเมล็ดพันธุ์ให้กับ สมาชิก ของศูนย์ข้าวชุมชนของเราแล้วก็มีคนข้างนอกครับเป็นลูกค้าข้างนอกมาใช้บริการ อัตราค่าบริการก็ตันละเจ็ดร้อยบาทครับอันนี้คือเราหาแรงงานให้ด้วยแต่ว่าถ้าเขาหาแรงงานมาเองเราคิดค่าเครื่องและค่าค่าไฟ ตันละสี่ร้อยบาทนะครับ
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแฝกโนนสำราญเฮ้